ซึ่งตัวนี้เราเรียกเมนูนี้ว่า
Chocolate Tart No Bake วาเลนไทน์ปีแรกจำเขาได้ไหมวาเลนไทน์ปีแรกของเรา
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ต้องเป็นยังไงแต่อันที่วันเกิดที่ชอบมากสุดก็คือว่า
ก็จะเกี่ยวอะไรกับวันเกิด
ก็เคยทำเป็นไอ้นี้เว้ย
คือพี่ไม่จอมเซอร์ไพรส์
ล่ะ
อ่ะมึงเล่ากูไม่
คิดดูดิพาผัวไปโรงแรมแล้วสุดท้ายขึ้นไปบนห้องก็คือทั้งหมดอ่ะเขียนเบาะแสในการล่าสมบัติเพื่อให้ผัวมาตัวเองอ่ะที่โรงแรมอ่ะ
ไม่ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ
เราจะไปกินข้าว
รู้สึกว่าน่ารักอ่ะ
เอมิกาเข้าครัว
แต่
เดินลงบันไดเดินลงบันได ไม่ได้ไม่ไหว
ไม่เอาปวดอ่ะปวดขาวันนี้คือ
วันนี้วันวาเลนไทน์
เป็นวันแห่งความรัก
วันนี้เมนูของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นของหวานปกติเราจะทำของคาวซะส่วนใหญ่
ครับ
วันนี้เราก็อยากจะทำอะไรหวานๆไงเธอ
ใช่มันเป็นวันแห่งความรักนะ
วันนี้นะคะเราจะทำ chocolate tart โดยที่ไม่ต้องเข้าเตาอบคือของมันก็มีแบบของง่ายๆเลยเราก็ใช้แบบบิสกิตที่เราชอบซึ่งอันเนี้ยเราชอบกินโดยแบบ Biscoff เนาะ
มีอะไรบ้าง อันนี้ คืออันนี้ Biscoff เนี่ยคือโคตรอร่อยเลย ไม่ต้องทำอะไรก็อร่อยแล้ว
อ่ะเอาอันเนี้ยแล้วก็ทุบเลยใส่อันเนี้ยแล้วก็เอาเนี้ยทุบ บนเนี้ยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี dark chocolate มีวิปปิ้งครีมมีเนยจืดแล้วเดี๋ยวเราจะท็อปปิ้งด้วยเชอร์รี่วันนี้นะคะถูกปะ เอาอันนี้ไปละลายปะ
ได้เอาไปละลายไหน
ในไมโครเวฟ
แล้วอันเนี้ยยัง
เดี๋ยวฉันทำเอง อุ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วอะ
และเราก็ได้เนยแล้วนะจ๊ะ
แป๊บหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
ได้จ้ะ
แล้วฉันก็จะเอาเนยนั่นนะฮะ ที่พี่ซีไปละลายมาแล้ว
ครับ
ใส่เข้าไป
แล้วเราต้องคลุกไหม
คลุกสิ
คลุกด้วยอะไรอ่ะไม่เทลงไปให้หมดเลย
ก็อยากรู้ว่ามันเท่าไหร่แล้ว เนาะ
เอา
ก็เธอขยับพอดีนี่นะคะมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่ในฐาน1 2 3แล้วก็ตักใส่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ทำไมอ่ะ
น่ารักจัง
ก็เป็นฐานนะแล้วเราก็บี้บี้ให้มันเป็นฐานที่มั่นคง
เออแมนนี่ก็ทำเลยก็เจ๋งเนี่ย
ทำไมมันนี่ไม่ทำอ่ะ
ก็น่ารักดีก็แมนนี่ก็ทำแล้วไง
ต้องเป็นวันวาเลนไทน์ต้องทำอะไรทำด้วยกัน
ก็นี่ก็ทำด้วยกันอยู่เมื่อกี้ทุบจนมือแข็งไปหมดแล้วเนี่ยก็ทำไปเลย
วาเลนไทน์ปีแรกจำเขาได้ไหมวาเลนไทน์ปีแรกของเรา
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ต้องเป็นยังไง
จำวาเลนไทน์ปีไหนได้อะที่แบบที่มันแบบแรกๆอะเพราะอันที่
จำ
I จำได้คืออันที่ you อะจะต้องเดินทางไปถ่ายละครที่ฝรั่งเศสกับพี่นุ่นแล้วมันเป็นวันวาเลนไทน์พอดี
เออ
เป็นครั้งแรกที่พี่ซีอ่ะจะทำเซอร์ไพรส์เอาของไปซ่อนในตู้เย็นพี่ซีไม่เคยทำเซอร์ไพรส์ให้เลยแบบทำไม่ได้อ่ะทำเซอร์ไพรส์ไม่แบบไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
อีเนี่ยคือมันเป็นคนรู้มากอะไรเงี้ยก็แบบขับมาที่บ้านใช่ไหมยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรพี่ก็เลยเอาของไปแช่ในตู้เย็นมันไม่ได้ของกินนะเป็นของที่จะให้อ่ะ
เป็นสร้อยเป็นสร้อย
แล้วก็แบบก็แช่ในตู้เย็นเอาไว้อะไรเงี้ยคืออีเนี่ยก็คือลงไปเปิดตู้เย็นตอนไหนก็ไม่รู้ซึ่งนางก็ไม่รู้หรอก
แล้วคือประมาณว่าแมนนี่บอกว่าเอาน้ำให้หน่อยหิวน้ำฉันก็ด้วยความแบบนึกว่านางอ่ะซ่อนไว้ยังไม่ได้จะให้ฉันฉันก็ไปหยิบน้ำแล้วก็ใส่น้ำจริงๆแล้วก็เอามาให้โดยที่แบบทำเป็นไม่เห็นของขวัญแล้วอีนี่ก็อ้าวทำไมมันไม่เห็นวะแต่อีนี่ก็รู้มากว่าคิดว่ามันยังไม่อยากให้เห็น
เออ
ก็เลยทำเป็นไม่เห็นดีกว่าเดี๋ยวนางเสียใจอะไรอย่างเงี้ยจนนางบอกว่าไม่เห็นหรอแล้วก็ดึงไปแล้วก็เปิดตู้เย็นแล้วก็เนี่ยของขวัญอยู่นี่
เออเออ มันก็บอกว่าอ๋อเห็นแล้วแต่ก็คิดว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ก็เลยทำเป็นไม่เห็น แต่อันที่วันเกิดที่ชอบมากสุดก็คือว่า
ก็จะเกี่ยวอะไรกับวันเกิด
ก็เคยทำเป็นไอ้นี้เว้ย
คือพี่ไม่จอมเซอร์ไพรส์
ล่ะ
อ่ะมึงเล่ากูไม่
คือพี่มี่อ่ะมันชอบทำแบบว่าเป็น treasure hunt เว้ย
อ๋อ
treasure hunt เหมือนประมาณว่าเขียนเป็นเบาะแสในการที่แบบว่าจำได้ไหมการที่เราไปเที่ยวกันครั้งแรกอะไรเงี้ย
คือที่ไหน
คือที่ไหนถ้าตอบ A ให้ไปที่นี่ถ้า B
ให้ไปหา ให้ไปหาใต้เก้าอี้อันนี้
ถ้า B ให้ไปที่นี่แล้วพอตอบถูกปุ๊บก็เขียนว่าเก่งมากงั้นนี่แล้วก็ไปที่ตรงนี้ต่อจนกระทั่งว่าเหมือนเราค่อยๆเดินเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย
จนแบบว่าอ่ะเป็นเบาะแสสุดท้ายว่าแบบว่าอ่ะเก่งมากถ้างั้นไปรอหน้าบ้านเดี๋ยวจะมีคนมารับแล้วก็ไม่ต้องถามว่าไปไหน
แล้วแท็กซี่มารับแล้วไม่ได้ถามแล้วขึ้นรถไปแล้วก็คือพาผัว
create ไหม create สุดๆ
คิดดูดิพาผัวไปโรงแรมแล้วสุดท้ายขึ้นไปบนห้องก็คือทั้งหมดอ่ะเขียนเบาะแสในการล่าสมบัติเพื่อให้ผัวมาตัวเองอ่ะที่โรงแรมอ่ะ
ไม่ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ
เราจะไปกินข้าว
รู้สึกว่าน่ารักอ่ะ
คือจะพาไปกินข้าวแต่ก็คิดในใจว่าเฮ้ยมันมาชุดที่แบบไม่หล่อซึ่งมันเป็นแบบร้านอาหารบน rooftop มันเป็นร้านอาหารแบบเก๋ก็เลยทำไงดีวะก็เลยเปิดโรงแรมแม่งเลยแล้วก็เอาสูทเธอมาไว้ในห้องนั้นไม่ได้กะว่าจะเอาอะไร
แต่แมนนี่ก็มีแต่งตัวเซ็กซี่อะลูกเพื่อเป็นของขวัญให้กับผัวนะ
ไม่ มึงไม่ต้องเล่าแล้วมึงประเด็น
น่ารักจะตายอะลูก เขาชอบเขารักมันนี่
ระหว่างนี้เราไปแช่ตู้เย็นไหม
โอเคมา
ให้มันแข็งปะเนาะ มากเลยเนาะ
หอมมากเลยให้ตายเถอะ โอเคแล้วขั้นตอนต่อไปครับคือ
ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาวิปปิ้งครีมกับดาร์กช็อกโกแลตนะฮะ
มา
ไปละลายแล้วก็ตีให้มันเข้ากันเธอก็ใช้ประสบการณ์ที่ใช้มาทั้งหมดที่มีอยู่
งั้นไม่เนี่ยเอาเลย
แล้วก็อันนี้ดาร์กช็อกโกแลตก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไร 70% 90% เห็นแมนนี่ชอบ
ชอบ
ใช้หมด
ซึ่งอันนี้ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรคือเข้าไมโครเวฟเลย
เอาไปละลายเลย นี่เมียบอก30ก็คือขอให้คุณได้35อะ ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหแข็งมาก มันต้องเวลาใส่มันต้องหักมันจะได้ละลายได้
ก็เมื่อกี้ก็หักแล้ว
หักตรงไหนยังไม่ได้หักเลย
กลับมาพูดเรื่องวันวาเลนไทน์พี่ซีอ่ะแบบเราเคยพูดไว้ว่าฉันน่ะไม่เอาดอกไม้นะอะไรเงี้ยมันเปลืองเงินไม่ต้องซื้อให้ฉันหรอกแต่ยังไงเราก็ต้องอยากได้ดี มันก็เชื่อฟังซะแล้วก็ไม่เคยซื้อให้เลย
ซื้อไม่ซื้ออะไรดอกไม้ให้ตลอด
ก็ตอนแรกไม่เคยซื้อให้ทุกปีกูบอกว่ากุหลาบกูไม่ชอบสีแดงกูไม่ชอบสีแดงจนทุกวันเนี้ยกูยังได้กุหลาบสีแดงอยู่เลย
ใช่ เพราะกูมีความเป็นตัวตนยิ้มอะไรเลยดิ
<laughs> ก็เป็นที่มาที่ไปว่าปีนี้ฉันจะได้ดอกไม้สีอะไร
สีแดง
ซึ่งจริงๆอ่ะคือแค่นี้ก็ได้แต่เราอ่ะอยากจะแบบว่าเติมความแบบสุขภาพดีเข้าไปนิดนึงเราก็จะเติมโปรตีนเข้าไปซึ่งโปรตีน plant based เราก็คือ PLANTO MONSTER เราสามารถที่จะแบบว่าชงดื่มเองก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเวลาเราทำเบเกอรี่ต่างๆอ่ะเราก็ใช้ผงแต่ละอันอ่ะแล้วแต่รสชาติแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อให้มันแบบมีโปรตีนเพิ่มเข้าไป
ใช่ ถูกเป็นเบสได้เลยคือจริงๆแล้วมันก็เข้ากันแล้วความเป็นช็อกโกแลต
ซึ่งอันนี้เนี่ย พี่มี่จะเอา banana chocolate
หน้าช็อกเยี่ยมมาก
ซึ่ง
หนึ่งสกู๊ป
ไม่ต้องถึง1สกู๊ปเดี๋ยวมันจะข้นเกิน
หอมนะ
banana chocolate เป็นรสที่แบบขายดีแบบมากมันจะกินง่ายสำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยกิน
คือรสชาติแม่งโคตรอร่อย
plant based มาก่อนการกินโปรตีนในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องกินโปรตีนให้มันมากพอถ้าเรากินโปรตีนไม่มากพอร่างกายเราจะเป็นยังไงคะหนู
ก็พลังงานก็จะขาดครับพลังงานขาดปุ๊บเราก็จะหิวง่ายหิวง่ายปุ๊บเราก็จะหาของกระจุกกระจิกกินมันนั่นแหละก็จะทำให้เรามีอาการอ้วนนั่นเองเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องกินโปรตีน
มันก็ใช่หรือว่าแบบมันจะอ่อนเพลียมันจะแบบป่วยง่ายเวลาคนป่วยขาดโปรตีนก็หายช้าอ่ะอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบทั่วไปใช่ไหมแต่ถ้าสายออกกำลังกายยิ่งเรากินโปรตีนเข้าไปเท่าไหร่มันก็จะช่วยในเรื่องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ได้เลย แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นั่นแหละโอเค
อ่ะ พอได้มาแล้วนะก็ใส่เข้าไป ว้าว ซึ่งอยากจะบอกว่าแบบทุกคนอ่ะคือไม่รู้หรอกว่าจริงๆวันหนึ่งอ่ะกินโปรตีนไม่มากพอหรอกเวลาเรากินแบบว่าข้าวผัดหมูกระเทียมอะไรพวกนี้โปรตีนมันน้อยนิดมากงั้นที่ร่างกายต้องการมากจริงๆอ่ะมันไม่พอโปรตีนเสริมมันถึงเข้ามาเพื่อให้เราแบบว่ามีโปรตีนมากพอที่ร่างกายมันจำเป็นต้องใช้
ซึ่งโปรตีนสำหรับ1สกู๊ปของPLANTO MONSTER เนี่ยกี่กรัม
ก็คือ1สกู๊ปเนี่ย
เท่ากับกี่กรัม
มันแล้วแต่อันสมมติว่า banana chocolate 1สกู๊ปก็คือโปรตีน27 กรัมถ้าเป็นรสวานิลาก็จะ26 กรัมคาราเมลมัคคิอาโต้ก็จะมีคาเฟอีนก็จะ27 กรัม
โอเค
อ่ะ
ทีนี้เราใส่ไว้ในนี้แล้วเราทำอะไรต่อ
ไป freeze ค่ะ2ชั่วโมงมาเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะทำสมูทตี้เพื่อที่จะเอาไปกินกับ
จ้า
chocolate tart ของเรา
อือฮึ
สมูทตี้ของเราวันนี้นะคะก็จะทำเป็น protein shake วันนี้เราเลือกใช้ raspberry ก็เป็น frozen raspberry ส่วนกล้วยฉันก็แช่แข็งไว้เรียบร้อยคือมันจะใช้แบบผลไม้สดก็ได้แต่ว่าเวลามันแช่แข็งเวลามันปั่นออกมามันจะแบบไม่ต้อง
มันเย็นๆนะ นี่มันเป็นเละๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะยังไงมันต้องปั่นอยู่ดีอะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะ เธอใส่ลงไปเลย
แล้วรสชาติอะไรเราจะกะยังไงอะพี่เมย์หรือว่าก็ไม่ต้องแคร์เลย
ถ้าเธอมี PLANTO MONSTER รสวานิลา
อ๋อ
มันก็จะทำให้อร่อยเอง
คือเพราะว่ามันมี base ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่จะคอยคุมมันจะไม่ได้เปรี้ยวโดดมากอะไรขนาดนั้น
ส่วนนี้ก็เป็นกล้วยหอมใส่ไป
อือฮึ
ปุ๊บ ใส่นมโอ๊ต
นม oatmeal มันก็จะหวานหวานอยู่แล้วนะทุกคน
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่แบบพวกบางคนใส่ไซรัปบางคนใส่วานิลาอะไรเงี้ยคือพี่มี่อ่ะปกติจะใช้พวก
เออมันไม่ต้อง เออไม่ต้องครับ ไม่ต้อง
mixed berry ก็ได้แต่วันเนี้ย คือเคยลองแบบ raspberry อร่อยมากเลยอะแล้วเดี๋ยวใส่นี่ก่อนใส่ PLANTO MONSTER อันนี้ก็จะเป็นรสวานิลา1ช้อนเนี่ยก็จะได้โปรตีน26กรัมตัวนี้เวลาเราทำสมูทตี้ที่บ้านอ่ะบางทีเรากินผลไม้อย่างเดียวมันก็แบบมันก็ถ้าใส่โปรตีน1ช้อนเข้าไปมันก็จะได้โปรตีนด้วยสมูทตี้ธรรมดามันก็จะเป็น protein shake
เนี่ย
อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโปรตีน26กรัมแล้วรสวานิลาเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ามัลติวิตามินก็จะมีวิตามินตั้งแต่หัวจดเท้าเลยวิตามิน B รวมวิตามิน C zinc แล้วก็ใครที่แบบอยากดูแลเรื่องผิวมันก็จะใส่ acerola cherry ใส่ไบโอตินใส่โคคิวเทนนอกจากนั้นแล้วมีพรีไบโอติกที่อยู่ในนี้ด้วยซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียวมันเป็นมากกว่าโปรตีน
เราเริ่มจากเบาก่อนไหม
ทำอะไรก็ได้ สีสวย
อ่ะโอเคงั้นเทใส่แก้วนะ
อย่าเพิ่งก็คือต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิคในการตกแต่งแก้ว
ยังไง
ในการกิน แล้วเราก็เอาพวกโยเกิร์ตเนี่ยนะเราก็ป้ายเอาฟืบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ป้ายอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยเอาไอเดียมาจากไหนเนี่ยเก่งว่ะ
เมียไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ แค่นี้เนาะ อ่ะอันนี้มาเทตรงนี้
โอ้
สวย
มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง
แล้วฉันก็มีหลอดสีชมพูให้เธอ แทน
ก็คือกินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
กับสมูทตี้อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเอาขนมเมื่อกี้นี้ที่เราทำ
อืม
อร่อยไหม
เชี่ยอร่อยสัตว์
อ่ะขนมที่เราแช่ไว้2 ชั่วโมง
เบา
เฮ้ยกำลังได้ ก็ได้อยู่ แกะมา
ๆอ๋อ
อย่างนี้ฉันก็ไม่รู้ว่ามันแกะได้หรือเปล่าวะนะลุ้นไปด้วย
เชี่ย
อย่าพึ่ง
เจ็ดเจ็ดโดเจ็ดเจ็ดโด
ใส่ไปอ่ะ
มันนี่แม่งโคตรเท่บอกเลย
อันนี้รีบแกะเลยนะลูก
อันบางอันมันยังไม่เซ็ตตัวว่ะมันยังไม่แข็งว่ะมันติด
ตอนนี้เรากำลังแต่งหน้านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทาดา อีกอันหนึ่ง โอเคปึ๊บป้าบยินเสิร์ฟเลย
โอเค
มันดูดีไปหมด
น่ากินมากเลยให้ตายเธอไม่น่าเชื่อ
ตายเถิดโรบิน
ซึ่งตัวนี้เราเรียกเมนูนี้ว่า
Chocolate Tart no bake
No bake จริงๆเลือกไปเลยพี่มี่จะเอาอันไหน
อันไหนก็ได้
นี่อันไหนก็ได้หยิบสิ
อ่ะอย่าโกรธสิ
ไม่ได้โกรธอยากรู้ว่าเป็นยังไง
มันเปื้อนจมูกฉันใช่ไหม
ไม่เปื้อน
อ๋อ เรารู้สึก
กินยัง
มันมีความแบบ
อร่อยมากอ่ะ
นี่เอาเชอร์รี่เพิ่มอ่ะกินมา
อร่อยมาก
เนี่ยแล้วก็กินกับสมูทตี้นะ เลิศ
โคตรอร่อยทำง่ายด้วย
ลองเอาไปทำดูนะคะทุกคนมันเป็น snack ที่แบบอร่อยใส่โปรตีนเข้าไปเพิ่มก็เพิ่มประโยชน์ขึ้นมานิดนึง
เนี่ยแล้วมากินไงนี่นะ
มันโคตรดีเลย
โคตรดีเลยแล้วนี้มันกลายเป็นว่าคุณจะรู้สึก happy นะเพราะว่าคุณกินของหวานที่มีโปรตีนในตัวด้วยงั้นแปลว่ามันไม่ใช่แค่แบบได้น้ำตาลคือของหวานมันคือของหวานคุณเข้าใจไหม
อ่ะฮะ
แต่พอมันมีโปรตีนช่วยเนี่ยจาก PLANTO MONSTER เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสิ่งที่เราใส่ไปคือ banana choc ถูกไหมแล้วมัน จะมี
banana choc
fiber and probiotic ด้วยงั้นคุณกินแล้วก็จะสุขภาพดีคุณก็จะมีความสุข
ค่ะ
happy แล้วช็อกโกแลตที่เราใช้มันคือ dark chocolate
dark chocolate ก็มีประโยชน์
มีประโยชน์ลันลา happy ไม่คุกคูนะทุกคนแต่จะได้อร่อยขนาดนี้บอกเลยว่าต้องมี PLANTO MONSTER จ้ะ
เลิศสรุปได้ดีอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอมิกาเข้าครัว
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
กินเหรอเนี่ยอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะยังไงก็ฝากนะคะสำหรับ PLANTO MONSTER ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำจากพืช จะกินแบบ shake เปล่าๆกับน้ำเปล่ากับนม plant based ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอามาทำเป็นสมูทตี้จะเอามาทำเป็นเบเกอรี่คือมันทำได้หลายอย่างนะคะ ซึ่งเราก็จะมีอยู่ 3 รสชาติ เราจะมีทั้งวานิลานะคะ มีทั้ง banana chocolate แล้วก็คาราเมลมัคคิอาโต้ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน อย่างวานิลาเนี้ยก็จะมีโปรตีนนะคะ1สกู๊ปเนี่ยจะมีโปรตีน 26 กรัม แล้วก็จะเพิ่มมัลติวิตามิน เพิ่มพรีไบโอติก banana chocolate เนี้ย1สกู๊ปจะมีโปรตีน 27 กรัม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มโปรไบโอติกแล้วก็เพิ่มไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ระบบลำไส้ อยากปรับความสมดุลในลำไส้ของเรานะคะ ให้มันมีความสมดุล อันนี้ก็จะเป็นอันที่ดี อีกอันหนึงคือตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือคาราเมลมัคคิอาโต้ตัวนี้จะมีคาเฟอีนเทียบเท่ากับกาแฟ1แก้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีความหอมคาราเมล หอมกาแฟ แต่ว่าทั้ง 3 รสนี้คือไม่มีน้ำตาล แล้วก็ทุกอันนะคะก็คือจะเป็น dairy free ใครที่แพ้นมวัว sensitive กับแลคโตสที่อยู่ในนมวัวกินแล้วท้องอืดท้องเฟ้อบางทีสิวขึ้นผื่นขึ้นอะไรเงี้ยลองหันมากิน plant based ดูนะคะ แล้วเราจะแบบมีระบบขับถ่ายที่ดี มีผิวพรรณที่ดี นอกจากโปรตีนแล้วนะคะ PLANTO MONSTER ก็ยังมีตัวนี้ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกัน ตัวนี้ก็เป็น Monster Shot สำหรับใครที่อยากจะดูแลเรื่องผิว อันนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดคือผงผักและผลไม้รวม 23 ชนิดนะคะ ทั้งหมดคือสารสกัดจากธรรมชาติ ตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นการบำรุงผิว วิตามินซีสูง แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ โปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะคือถ้าซื้อบอกว่ามาจากเอมิกาเข้าครัวปุ๊บเนี่ยซื้อกระปุกนะคะ ไม่ว่าจะรสไหนก็แล้วแต่เราจะแถมฟรีนะคะ เป็น shaker ใหม่ สีใหม่ล่าสุดสี shocking pink ที่ภูมิใจนำเสนอมาก แต่ตรงนี้ไม่มีเป็นน้ำเยอะมากแต่ถ้าซื้อปุ๊บ ได้ไปเลยฟรีค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ PLANTO MONSTER ค่ะ